หลังจากที่บริษัทเข้าสนับสนุนเป็น Official Sponsor ทีมชาติไทยนะยอดขายเนี่ยของบริษัทเติบโตขึ้น 3 เท่าครับ ปีแรกที่สนับสนุนทีมชาติไทยยอดขายเติบโตขึ้นเป็น 500 กว่าล้านนะครับ แล้วก็เติบโตขึ้นเป็น 700 ล้านตามลำดับครับ ผมวิศัลย์ วนะศักดิ์ศรีสกุลครับ เป็น CEO ของบริษัท Warrix Sport ครับ เป็นผู้ผลิตเสื้อกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยครับ มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนเลือกเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ จะทำธุรกิจด้วยตัวของเราเองนะครับ เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้เข้าสู่ตลาดสิ่งทอนะครับ เนื่องจากเป็นปัจจัย 4 แล้วเราก็ดูกระแสโลกนะครับ หรือ global trend ในการหา niche market หรือช่องว่างของตลาดเนี่ยทำให้ผมเกิดได้จากธุรกิจที่เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนะครับ มาถึงทุกวันนี้เนี่ยบริษัทที่เราทำเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ยอดขายเกือบพันล้านครับ ชุดกีฬาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกระแสหรือ global trend นะครับ มีความเติบโตทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะกีฬาที่เป็นกีฬามหาชน อย่างเช่นกีฬาฟุตบอลนะครับ หรือเสื้อโปโลเนี่ยเสื้อยืดเนี่ยยอมรับให้ใส่ในชุดทำงานได้มากขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรียกว่าเราไปตามกระแสที่ตลาดเติบโตได้ครับ สัดส่วนการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับในช่วง 8 ปีแรกของการเปิดบริษัทเนี่ยยังถือว่าน้อยนะครับอยู่ 5% แต่ว่าในลักษณะของ 5% ที่บริษัททำเนี่ยเป็นการไปปูพรมสร้างแบรนด์ awareness e-commerce เว็บไซต์เนี่ยจะเริ่มต้นในช่วงปลายปีนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเกรด แพลตฟอร์ม infrastructure เรื่องของ e-commerce เนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็จะเริ่มลุยการส่งออกในเดือน 12 ของปีนี้ครับก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นกลยุทธ์ที่เราบริหารเรื่องช่องทางการจำหน่ายแบบที่เราทำแล้วก็คิดว่า สิ่งที่เราตั้งใจทำแบบนี้พอเกิดวิกฤตโควิดกลายเป็นเราได้เปรียบคู่แข่งเรามีอีคอมเมิร์ซที่แข็งแรงก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของกลยุทธ์แล้วก็ความได้เปรียบเสียเปรียบเมื่อเกิดวิกฤตโควิดครับ การสนับสนุนของ EXIM Bank นะครับมีส่วนช่วยให้บริษัทสร้างการเติบโตได้อย่างมากเลยนะครับ SME ทุกรายเนี่ยจะมีข้อจำกัดเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับแต่ EXIM Bank เนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยผมตั้งแต่ผมเริ่มออกไปทำตลาดที่ประเทศมาเลเซียนะครับกับสิงคโปร์เนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเรื่องของวงเงินการหมุนเวียนระยะสั้นนะครับแล้วก็ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะครับ2ปีที่ผ่านมาเนี่ย EXIM Bank ก็มาช่วยเรื่องของ soft loan นะครับของรัฐบาลที่ออกมาเนี่ยในทั้ง 2 ปีเลยนะครับปีที่แล้วก็มี soft loan มาช่วยปีนี้ก็มี soft loan ของรัฐบาลมาช่วย EXIM Bank เป็นแบงก์เดียวที่เรียกว่า Active Approach เมื่อเกิดการช่วยเหลือของรัฐบาลเข้ามาช่วยเราอย่างรวดเร็วนะครับผมก็ขอชื่นชมนะครับในเรื่องของ การทำงานของแบงค์นะครับที่เข้ามาสนับสนุนผู้ส่งออกของเราแม้เราจะเป็นรายเล็กนะครับแต่ว่าเราก็เป็นธุรกิจรายเล็กที่แข็งแรงนะครับพร้อมที่จะอยู่รอดผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับนั้นแบงค์มีส่วนช่วยอย่างยิ่งครับ ผมคิดว่า SME เนี่ยเป็นกระดูกสันหลังหลักของเศรษฐกิจนะครับเป็นรากหญ้าหลักของเศรษฐกิจไม่ว่ารายเล็กรายกลางนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือปรับตัว แล้วก็ปรับใจด้วยนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ประกอบการในภาวะแบบนี้นั้นถ้าใจเราสู้นะครับ คำพูดการกระทำทัศนคติผลลัพธ์ก็จะเป็นผู้ชนะแต่ถ้าแพ้ตั้งแต่ใจแล้วเนี่ยผู้ประกอบการที่เป็นผู้นำองค์กรเนี่ย ลูกน้องเอ่ยกิจการเอ่ยแพ้ต่อนั้นแน่นอนครับ